พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่รู้จักกันในนามของพระแก้วมรกต เป็นพระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทย สร้างด้วยหยกสีเขียวขนาดหน้าตักกว้าง 19 นิ้ว สูงจากฐานถึงพระรัศมี 18 นิ้ว เป็นศิลปะเชียงแสนรุ่นแรก ปางสมาธิ ขัดสมาธิราบ ปัจจุบันประดิษฐานเหนือฐานชุกชีประดับด้วยลายกลีบบัวลายแข้งสิงห์ มีผ้าทิพย์ห้อยประกอบเบื้องหน้า ภายในบุษบกไม้แกะสลักหุ้มด้วยทองคำ เหนือองค์พระมีสุวรรณฉัตรคันดาน 5 ชั้นกลางกั้น ภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว กรุงเทพ ซึ่งเมื่อชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แวะมาเที่ยวชมพระบรมมหาราชวัง ก็จะต้องเข้าไปกราบนมัสการพระแก้วมรกตเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย หยกสีเขียวหรือที่เรียกกันว่าแก้วมรกตที่นำมาสร้างเป็นพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั้น ตามตำนานกล่าวว่า พระอินทร์และพระวิษณุกรรมนำมาจากเขาเวปุลบรรพตมาสร้างไว้ นอกจากนี้ยังมีบันทึกประวัติความเป็นมาของพระแก้วมรกตปรากฏอยู่อีกมากมายในหนังสือต่างๆ ทั้งตำนาน พงศาวดารหลายเรื่องหลายภาษา เช่น ชินการมาลีปกรณ์ รัตนพิมพวงศ์ ตำนานพระแก้วมรกตฉบับภาษาลาว พงศาวดารกรุงกัมพูชา พงศาวดารเมืองหลวงพระบาง และพงศาวดารเมืองโยนก เป็นต้น ซึ่งจากเนื้อหาในเอกสารต่างๆ ดังกล่าว มีใจความที่น่าเชื่อถือพอสรุปประวัติความเป็นมาของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรได้ว่า ราวปีพุทธศักราช 1979 ในรัชสมัยพระเจ้าสามฝั่งแกน แห่งอาณาจักรล้านนา เจดีย์วัดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงราย ซึ่งปัจจุบันคือ วัดพระแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้ถูกฟ้าผ่าทลายลง พบพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทององค์หนึ่งในเจดีย์นั้น ชาวเมืองจึงได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้หน้าพระประธานในวิหาร ต่อมาปูนปั้นบางส่วนกระเทาะออก ทำให้เห็นเนื้อแก้วสีเขียวขององค์พระพุทธรูปที่อยู่ข้างใน เมื่อกระเทาะปูนออกหมด จึงพบว่าเป็นพระแก้วมรกตที่มีลักษณะงดงามมาก เจ้าเมืองเชียงรายจึงนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระเจ้าสามฝั่งแกนให้ทรงทราบ พระเจ้าสามฝั่งแกนจึงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธรูปนั้นโดยกระบวนช้างไปยังเมืองเชียงใหม่ อันเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา แต่กลับเกิดปาฏิหาริย์เป็นที่น่าอัศจรรย์ ด้วยช้างทรงกลับอัญเชิญพระแก้วมรกตไปยังเมืองลำปางถึง3ครั้ง ครั้นทรงทราบดังนี้ พระเจ้าสามฝั่งแกนจึงโปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานณวัดพระแก้วดอนเต้าเมืองลำปางแทน กาลเวลาล่วงมาอีก 32 ปีหลังจากนั้น คือในปีพุทธศักราช 2011 พระเจ้าติโลกราชซึ่งได้ทรงสร้างพระเจดีย์หลวงตามแบบโลหะปราสาทเตรียมไว้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรได้โปรดให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรไปยังเมืองเชียงใหม่ พระแก้วมรกตประดิษฐานเป็นสีเป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองเชียงใหม่และของอาณาจักรได้ 82 ปี ก็มีเหตุให้ต้องนิราศร้างจากไปเป็นระยะเวลานานถึง 200 กว่าปี โดยเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาซึ่งเสด็จจากเมืองหลวงพระบางศรีสัตนาคณหุตมาครองเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2091 ได้ 2 ปี ก็ต้องเสด็จกลับไปเมืองหลวงพระบางเพื่อถวายพระเพลิงพระศพพระบิดาและจัดการบ้านเมืองในปีพุทธศักราช 2093 และได้ทรงอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธสิหิงค์และพระพุทธรูปสำคัญองค์อื่นๆจากเมืองเชียงใหม่กลับไปเมืองหลวงพระบางกับพระองค์ด้วย เมื่อเสด็จกลับไปแล้วก็ไม่ได้เสด็จกลับมาครองเมืองเชียงใหม่อีก หากทรงยกราชสมบัติเมืองเชียงใหม่ให้แก่พระนางจิรประภามหาเทวี พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจึงประดิษฐานอยู่เมืองหลวงพระบางต่อมาจนกระทั่งทางเมืองเชียงใหม่ได้อัญเชิญพระเมกุฎเจ้าฟ้าเมืองนายซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพ่อขุนเครือโอรสพระเจ้ามังรายขึ้นครองเมืองเชียงใหม่ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุทธิวงศ์ จากนั้นพระเจ้าสุทธิวงศ์ได้ส่งผู้แทนไปทูลขอพระพุทธรูปสำคัญทั้งปวงที่พระเจ้าชัยเชษฐานำไปจากเมืองเชียงใหม่กลับคืนมา แต่พระเจ้าชัยเชษฐาทรงคืนพระพุทธสิหิงค์กลับมาเพียงองค์เดียวเท่านั้น ต่อมาเมื่อพระองค์ย้ายราชธานีจากเมืองหลวงพระบางไปเมืองเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช 2103 ได้ทรงอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญรวมทั้งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรไปยังเมืองเวียงจันทร์ด้วย โดยทรงสร้างวัดโลกจุฬามณีศรีรัตนารามเป็นที่ประดิษฐาน แม้พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจะจากดินแดนไทยไปอยู่ในดินแดนลาวเป็นระยะเวลาอันยาวนาน แต่คนไทยไม่ได้ลืมเลือนองค์พระปฏิมาอันล้ำค่าองค์นี้ จึงในปีที่ 228 ที่พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญไป ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีปีพุทธศักราช 2321 สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เป็นแม่ทัพยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ได้ แล้วอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและพระบางกลับคืนมาเมืองไทยประดิษฐานณกรุงธนบุรี ซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดให้ปลูกโรงประดิษฐานในบริเวณสนามใกล้พระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามในบริเวณพระมหาราชวังและโปรดให้จัดพิธีสมโภช3 วัน ต่อมาปีพุทธศักราช 2325 4 ปีหลังจากพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรกลับคืนสู่เมืองไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชสมบัติและโปรดเกล้าให้ย้ายพระนครมายังฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ทรงสร้างพระบรมมหาราชวังและพระอารามหลวงในพระบรมมหาราชวัง และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจากโลงพระแก้ว พระราชวังเดิม มาประดิษฐานในบุษบกไม้ สลักหุ้มด้วยทองคำประดับนวรัตน์ในพระอุโบสถพระอารามหลวง ซึ่งได้รับพระราชทานนามว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีความหมายว่า วัดที่ประดิษฐานพระแก้วอันประเสริฐ ส่วนชื่อพระนครนั้น ในรัชกาลที่ 1 นั้นมีนามเต็มว่า กรุงเทพมหานคร บวรทวารวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แก้คำว่า บวร เป็นอมร ซึ่งแปลว่าไม่ตายหรืออมตะ และขึ้นต้นนามพระนครด้วยความอันสำคัญว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มีความหมายว่า พระนครอันยิ่งใหญ่ดุจนครของเทวดา เป็นที่สถิตของพระแก้วมรกตอันอมตะ และยังมีสร้อยนามพระนคร ล้วนไปด้วยความหมายอันเป็นมงคลต่อไปอีกดังที่ทราบ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐาน ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2327 นั้น ได้ทรงสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนและฤดูฝนถวาย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้ทรงสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวถวาย และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ รวมทั้งเขียนภาพพระระเบียงใหม่ ทั้งยังทรงโปรดให้สร้างฐานแว่นฟ้าและบัลลังก์เสริมบุษบกที่ประดิษฐานเพื่อให้องค์พระดูงามสง่ากว่าเดิม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงถวายเพชรเม็ดใหญ่ราคา 60 ชั่ง ประดับแทนพระอุณาโลมเดิม และโปรดให้สร้างพระพุทธปรางปราสาทขึ้น โดยมีพระราชดำรัสว่าจะอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐาน เพราะนับตั้งแต่รัชกาลที่ 1 เป็นต้นมา เมื่อมีงานพระราชพิธีใดจะต้องอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรไปเป็นพระประธานในพระแท่นมณฑลเสมอ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ล้ำค่าและมีน้ำหนักมาก การอัญเชิญไปมาย่อมเสี่ยงต่ออันตราย จึงโปรดให้โยงสายสิญจน์จากพระแท่นมณฑลไปยังองค์พระ และโปรดให้อัญเชิญพระบุษยรัตน์ไปตั้งเป็นพระประธานแทน ต่อมาปีพุทธศักราช 2446 ในรัชสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดไฟไหม้พุทธปางปราสาท โปรดให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรไปประดิษฐานไว้ที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเป็นการชั่วคราว ด้วยทรงเกรงว่าไฟจะลุกลามไปถึงองค์พระ จากนั้นได้อัญเชิญกลับไปประดิษฐานบนบุษบกในพระอุโบสถตามเดิมตราบจนรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งในคราวพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี พุทธศักราช 2525 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานคณะกรรมการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวัง ครั้งนั้นเพียงทำความสะอาดฐานชุกชีเท่านั้น การซ่อมแซมบุษบกทรงครั้งใหญ่ดำเนินการหลังงานสมโภชกรุง โดยได้บูรณะให้คงรูปลักษณะและด้วยฝีมือช่างศิลป์ตามแบบอย่างของเดิมให้มากที่สุด ระหว่างนั้นได้นำบุษบกอื่นมาทรงเป็นการชั่วคราว การซ่อมแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2528 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีสมโภช พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง เป็นมิ่งขวัญแห่งอาณาจักรและปวงชนชาวไทย และถือเป็นหลักของพระนครตามในแห่งนามพระนครดังกล่าวมาแล้ว จึงนอกจากจะเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับการพระราชพิธีต่างๆ รวมทั้งพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งกำหนดปีละ3 ครั้งแล้ว ยังเป็นที่พึ่งแห่งจิตใจของผู้คน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ต่างหลั่งไหลกันมาเพื่อกล่าวคำอธิษฐาน เอาบารมีแห่งพระแก้วมรกตเป็นที่ตั้ง ดลบันดาลให้สิ่งที่หวังสำเร็จผล และโดยตามนัยประวัติที่ว่าพระแก้วมรกตมีที่มาจากเมืองเชียงรายและเชียงใหม่ คนจึงมักทึกทักเอาว่าท่านเป็นชาวเหนือ ดังนั้นเมื่อสิ่งที่อธิษฐานสำเร็จผล ก็มักจะถวายอาหารเมืองเหนือ เช่น น้ำพริกหนุ่ม ไข่ต้ม เป็นเครื่องบูชาแด่ท่าน แต่บางท่านเห็นว่าท่านเคยไปอยู่เมืองลาวมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็เดาใจพระแก้วมรกตว่าท่านคงจะโปรดอาหารลาว ก็จะถวายปลาร้าสับ น้ำพริกปลาร้า เมื่อคำอธิษฐานของตนเป็นผลสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามมีคนจำนวนมากที่ขอเพียงได้มากราบพระแก้วสักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตน